ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดละครเรื่องนั้นเล่นไปแล้วมีแต่ลงเข้าป่าเข้าดงพงไพร ถอนตัวออกมาเลยจบ พ่อแม่เขาถาอยู่พ่อแม่เราใกล้จะพ่อแม่จะต้องจะต้องตายพ่อแม่จะต้องจัดงานศพพ่อแม่จะต้อง เอาเงินของเราไปจัดเพราะแล้วเราต้องไป take care ของพ่อแม่เราชีวิตที่เหลืออยู่เราลองดูซิว่าเราจะต้อง อะไรรอเราอยู่ข้างหน้า ยกตัวอย่างให้ดูให้ดีให้ดูว่า ยามรักกันรักกันจะเป็นจะตายเข้าข้างกันปกป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ยามป่ากันแล้ว เผาก็ไม่ผีผีก็ไม่เผามันมีเยอะ หรือบางคนรักกันเป็นเพื่อนกันดูแลลูกช่วยกันดีมากอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่บางคนมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะบางคนมีอคติที่เอาบางคู่เนาะบางคู่ชีวิตอันนี้ยกตัวอย่างคู่ที่ทั่วไปที่เราเคยเห็น คู่ที่เลิกกันไปแล้วส่งเสริมกันเป็นเพื่อนกันมีลูกแล้วก็ วันหยุดก็ไปกินข้าวบ้านพ่อวันหยุดก็ไปกินข้าวบ้านแม่แล้วก็ส่งเสริมกันกิจกรรมเรียนด้วยกันร่วมกันแบบนี้ดีแต่จะมีคู่อีกนึงในสังคม ที่ผัวกับบอย่อมเมียเมียกับบอย่อมผัว แต่พอผัวสิย่อมเมียเมียกับบอย่อมอย่างสิหรือว่าผัวสิย่อมเมียกับบอย่อม หรืออะไรอย่างเงี้ยดึงกันอยู่อย่างเงี้ย นั่นจะเกิดความทุกข์ นั่นคือความทุกข์แต่นั่นแหละนั่นแหละคือความจริง นั่นคือความจริงเกิดในคุณเป็นทุกข์ แต่ว่าความสุขที่ชั่วคราวนั่นคือบทละคร ลองนึกภาพตามไปอาบน้ำครับบอกแป๊บหนึ่งบอกก่อนข่อยบอกชีดข่อยก่อน ข่อยบอกชีดข่อย เดี๋ยวกะเถ่าคนเฮาเดี๋ยวกะเถ่า เถ่าแล้วรักก็ไม่มี โลภก็บ่มี หลงก็บ่มีมีแต่สิว่า มื้ออื่นสิกินข้าวนำหยัง ค่าไฟสิมีจ่ายบ่เถ่ามาเด้ มันจะหมดไปเลยเรื่องไปเที่ยวเรื่องไปกินเรื่องไปดื่มเรื่องมีสังคมเรื่อง มีอย่างเดียวคืออยู่กับตัวเองและกระเป๋าเงินตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังเราต้องรีบ พอเราเข้ามาสังคมก็ไม่เอาคุณ เพื่อนเขาก็ต้องไปอยู่กับชีวิตของเขามูที่รักสุดรักกันจะเปลี่ยนจิตใจเพื่อนรักรักกันมากสุดท้ายเขาต้องอยู่ครอบครัวเขา รีบนะเราต้องรีบได้แล้วนะเราอย่าเล่นกับชีวิตอย่าหยอกเล่นถ้าเราไม่อยากทุกข์ทรมานตอนแก่ ข่อยเห็น ชีวิตโลกอย่างที่ข่อยเห็นญาติพี่น้องข่อยข่อยเห็นคนที่อยู่เนี่ย ข่อยเคยสงสารคนที่เขาแบบว่า ลำบากนะ แต่ว่าเฮาก็เอาเขาเป็นตัวอย่างว่าทำไมเขาถึงลำบากเพราะว่าระหว่างที่เขามีความสุขเราก็ไม่เคย เหมือนญาติค่อยพี่น้องค่อยเนี่ยตอนปลายชีวิตเขาลำบากแต่เป็นอย่างตอนเขาเขามีความสุขข่อยก็ไม่ได้ไปเสพความสุขกับเขาแล้วเป็นอย่างข่อยต้องมานั่งเสพความทุกข์กับเขา ต้องรีบนะ ยกตัวอย่างนะมันผมมีญาติคนผมมีญาติหลายคนเลยตอนเนี้ยที่ตอนนี้เขาลำบากมากแต่ตอนผมเป็นเด็กเขาสุขเสวยสุขกันเขามีมีความรักมี happy มีกิน กินกินแล้วก็อืมแล้วก็นอนแล้วก็มีแห้งอะไรไม่รู้เขาเขามีความสุขนี่ ทำไมตอนนั้นเราเราไม่ได้อยู่ใน part ของเขาเราไม่ได้รับความสุขจากเขาเลย แต่พอความทุกข์เราต้องรับ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราต้องมารับ สิ่งที่เราต้องรับคือตัวเราเอง เพราะสุดท้ายแล้วเขารอดแล้วเขาก็ต้องหนีจากเราไปเหมือนเดิม ถูกต้องไหมอันนี้พูดให้มีสติพูดบอกตัวเองเสมอณวันนี้ผมบอกตรงว่าผมก็มีแทบทุกอย่างแล้วเนาะครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องฐานะผมมั่นคงแน่นอน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ผมจะบอกตัวเองว่าในวันที่ฉันลำบากฉันไม่เคยเห็นใครมาได้ช่วยฉันเลยและในวันที่เขามีและในวันที่เขามีความสุขฉันก็ไม่ได้ไปเห็นเขาเลยตอนเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นป้าเป็นอาเป็นลุงฉันก็ไม่ได้เป็นมวลน้ำเจ้าคอยเป็นบุญอยู่แต่พอเจ้าถูกเจ้าอยากมากเจ้าลำบากมากคอยจะไปซอยเจ้าทีถูกไหมถูกไหมก็อันนี้เขาบอกเลยว่าซุมื้อนี้เขาพอกินพออยู่เขาอาจจะบ่รวยแต่ว่าฐานะเขามั่นคงฐานะมั่นคงแปลว่าไม่ได้แปลว่ารวยนะมั่นคงแปลว่าสามารถอยู่ได้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ลำบากเพราะเราวางแผนชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมถึงกล้าพูดเพราะ เอฟ ซี ก็จะเห็นอยู่แล้วคนเราพูดไปก็ไม่ต้องก็อาจจะไม่ใช่ความจริงแต่ เอฟ ซี อาจจะเห็นผมไม่รวยนะผมไม่รวยผมไม่ใช่เศรษฐีผมไม่ใช่คนมีเงินไม่ใช่คนมีเงินแต่ว่าผมมั่นคงและอยู่ได้ไปเรื่อยๆโดยที่อุทกภัยก็อยู่ได้น้ำท่วมก็อยู่ได้ไฟไหม้ก็อยู่ได้อัคคีภัยก็อยู่ได้อะไรแบบอยู่ได้หมดเพราะแล้วอย่าไปอิงอะไรกับเราอิงได้อยู่พ่อแม่เราสร้างเราขึ้นมาอันนี้คือเราต้องดูแลอยู่แล้วหน้าที่ของเราพ่อกับแม่เรามีหน้าที่เลี้ยงดูอยู่แล้วแต่ญาติพี่น้องทั้งหลายนะลุงป้านะอาพี่อาตุโกโหติกานะย่ามเขาเป็นสาวเป็นบ่าวเขาก็มีความสุขเด้เขาก็ไปกินไปเที่ยวคือเขานี่แหละตอนเขาคือวางแผนบันปลายที่เขาว่าเขาสิเฒ่าแล้วแล้วเป็นยังเขาต้องเอาชีวิตกำลังมีความสุขเขาเนี่ยไปถูกกับคนอื่นถูกไหมอันนี้ไม่ได้สอนว่าให้เห็นแก่ตัวแต่สอนให้รักตัวเองเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วตัวเองคือที่พึ่งแห่งตนคอยน่ะทุกข์กับญาติพี่น้องมาหลายแล้วบ่มีเงินกินข้าวอันนั้นอันนี้เอาเราตอนเจ้ามีความสุขข่อยคือบ่ได้ฮู้จักนำเจ้าเจ้าพากันไปสืบไปเสื่องเจ้ามีความสุขแปดปล่อยปัวไปเที่ยวต่างประเทศมาเรื่องตึงต่างข่อยคือยังเรียนหนังสืออยู่แต่พอเจ้าทุกข์มากข่อยก็ต้องมาแบกรับตรงนี้หรอช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ถ้าเกิดจะให้แบกทุกอย่าง no อันนี้เตือนสติหลายๆคนลองคิดดูเพื่อนด้วยนะถ้าเกิดพ่อแม่เรานี่ต้องจำเป็นพ่อแม่เราคือผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าอันนี้จำเป็นต้องแต่ถ้าเป็น part ของญาติเพื่อนเพื่อนใหม่ที่สนิทมากหรือรุ่นพี่คนที่เราอันรู้จักแบบที่เราเกรงใจทำไมเขามีความสุขมากๆกวนแล้วกวนแล้วอืมทำไม โอ้ย กูก็เทศ มื้อนี้ลงมื้อนี้ขอโทษเด้อเทศไปหลายก่อน มื้อนี้แจกธรรมะธรรมโมก่อนนอน ก่อนหยัง ผมเลยพูดให้ฟังว่า ทำไม ทำไมผมต้องไปแบกรับ ถูกไหม คือญาติผมอะ ติดหนี้ติดสิน บ้านโดนยึด แต่ผมมีบ้านหลังโตผมมีรถหรูขับผมไม่ไม่ขับแล้วตอนพวกเจ้ามีความสุขพวกเจ้าเป็นวัยรุ่นมีแห้งสั่ง มีชูมีสาวกินสี่ปีนอนกินสี่ปีนอนอะไรเงี้ยทำไมคุณมีความสุขตอนนั้นทำไมฉันเคยไม่ไม่เคยได้รับแต่ถ้าเกิดฉันฉันได้ไปแบ่งออกจากความสุขจากคุณฉันจะช่วยคุณอยู่ แต่ว่าถามว่าช่วยไหมช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเราใจร้ายใจดำเราทิ้งญาติพี่น้อง เราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมเลยเพราะเรามีลูก ใครว่าจะเป็นต้องเอาพระเจ้าพระเจ้ามาแบกข่อยรับลูกข่อยลำบาก แม่ข่อยพ่อข่อยลำบากบ่ได้ เจ้าสิเป็นญาติคนสำคัญของแม่ข่อยก็สร้างแต่ว่าตอนมู่เจ้ากินเรากันม่วนปาร์ตี้กันข่อยก็เคยดีน้ำเจ้าดี อะไรอย่างนั้นนะพี่ ผมก็เลย เรียนรู้กับตัวเองมาอย่างนี้นะครับซึ่งผมจะ มองเรื่องความรัก เป็นเรื่องเป็นเรื่องสมมุติ โกรธก็เป็นโลกสมมุติเพราะโกรธกันแล้วยังไงก็ต้องหาย อืม เครียดก็เป็นเรื่องสมมุติ รักก็เป็นเรื่องสมมุติ พอเลิกกันไปแล้วก็ไม่ไม่เห็นว่ามันอยู่ไม่เห็นว่ามันอยู่ความรักไม่เห็นว่ามันอยู่จน ตอนนี้ก็ไม่เห็นมันอยู่ได้เลยมันยังไปของไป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 มันเลยอันนั้นคือสมมุตินี่สมมุติแล้วนี่มันสมมุติขึ้นมาเขาพอดีเขาอินเรื่องสมมุตินั่นเราอินมันเยอะมากโอ้ย โอ้ยเนาะ กูก็เทศครับจะบอกบักนี้หลับเนาะ เบิ้งทีละดังก็เสียงมาเบาแล้ว โอ้ยมือแม่ คือนอนได้แขนมันจะบ่จงติ ตื่นขึ้นมาแขนสิบ่หักติสิบ่เป็น สิบ่เป็นอันเอ็นเขาเอ็นพลิกที่แขนก็ได้ โอ้ยมางอคือจะรถจุกแท้เนาะแขนก็ได้ มานอนคือเจ้าแม่นางนอนแท้เนาะ มาคือพระพิฆเนศแท้เนาะ โอ้ยเราเมื่อยคักเนาะอายเราเมื่อยคัก นั่นน่ะสิ ทำไมเราถึง ทำไมเราถึง ไปอินกับละครโลกมาก ทั้งที่ความจริงที่ไม่ใช่ละครคือความมั่นคงของชีวิต ความสุข ความโปร่งความเอาตัวรอด ก็อย่างที่บอกว่าคนเรามันจะมีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่ไปเที่ยวทุกวัน มองแค่ว่าความสุขของฉันคือการเที่ยว คือการกิน คือการดื่ม แต่ความสุขตรงนั้นของคุณมันจะหายไปเมื่อคุณอายุห้าสิบ หกสิบ มันจะค่อยๆหายไป มันจะหายไปเรื่อยๆ มัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ